สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะลูกนะ วันนี้ครูดามี งานมาให้นะคะ มีหนังสือมาให้2เล่ม อันเก่าเสร็จหรือยังคะ เสร็จกันแล้วใช่ไหมลูก โอ้เก่งมากนะคะเรามาเริ่มเลยนะคะ งานชิ้นแรกนะคะ มีพัฒนาอัจฉริยะนะคะ ลูกนะ งานชิ้นแรกมาดูงานชิ้นแรกคุณครูจะทำสัญลักษณ์ พับกระดาษไว้ให้นักเรียนนะคะ ที่เราทำต่อจากที่เราเรียนกันมานะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะปั๊มการบ้านให้ทุกหน้ายันสุดท้ายเลย นักเรียนทำได้ไหมคะ ได้เนาะลูกเนาะนี่นะคะ ดูทุกหน้าเลยนะคะ ที่คุณครูปั๊มการบ้านให้นะลูกนะ โอเค ต่อไป ที่2เล่มที่2นะคะ พัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ อันนี้เราเริ่มแรกเลยนะลูกนะ ดูนะคะ พัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ เขียนกากบาททับตัวเลขที่แสดงจำนวนตามภาพนะลูกนะ คุณครูจะอธิบายเป็นตัวอย่างให้ดูนะลูกนะ อันนี้คืออะไรนะคะ กล้วยนักเรียนมานับกล้วยมีกี่ใบ 1 2 3มังคุดมีกี่ใบ 1 2 3 4 5นะคะ แล้วเรามาดูช่องข้างหลังดู กล้วยนะคะ ดูนะคะ ดูกล้วยตรงนี้ แล้วก็มาดูข้างหน้าว่ามีกล้วยกี่ใบ 1 2 3 มี3ใช่ไหมคะ นักเรียนก็กากบาททับตัวเลข3เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ 1 3 5 อันไหนคะเลข3อยู่ตรงไหน ถ้าเจอแล้วนักเรียนก็กากบาททับนะคะ มังคุดมีกี่ลูกนะคะ หนูมังคุดมีกี่ลูก 1 2 3 4 5 มังคุดมี5ลูก นักเรียนก็มาดูช่องต่อไปช่องที่เป็นรูปมังคุดมี เลข5ไหมคะ ถ้าเจอเลข5นักเรียนก็กากบาททับไป และทีนี้มาดูช่องที่3มีกล้วยกับมังคุดเขาให้เอากล้วยกับมังคุดน่ะ มารวมกัน โดยการที่นักเรียนก็นับกล้วยว่ามีกี่ใบมังคุดมีกี่ใบ เรามานับ 1 2 3 4 5 6 7 8 รวมแล้วมาบวกกัน กล้วยกับมังคุดรวมกันได้8ใช่ไหมคะนักเรียนก็มาดูเลข8อยู่ตรงไหน เจอแล้วใช่ไหมคะ เลข8อยู่ตรงนี้นักเรียนก็กากบาททับลงไป โอเคไหมคะ ได้เนอะลูกเนาะและนักเรียนก็ทำไปนะคะทำทุกหน้าที่คุณครูปั๊มการบ้านไป โอเคไหมคะ โอเคทำได้เนอะลูกเนาะแล้วก็มีใบงาน2ชิ้น ให้นักเรียนระบายสีภาพใบงาน โอเคนะคะ2ชิ้นนะลูกนะ โอเคนะ ค่ะ แค่นี้นะคะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย